ครับ ครับ มื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับ อบต. สมบัตินะครับ ก็ได้มาเปิดควายให้ FC อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากห่างหายไปหลายเดือนนะครับ อบต. สมบัตินะครับ มื้อนี้เป็นตรงกับวันที่ 10 มกราเด้อครับ นะ ของขวัญปีใหม่นะครับ ที่มาให้กับ FC เบิ่งนะครับ ควายบ้านๆ แต่ลูกเขาบ่บ้านๆ นะครับ ลูกเป็นหลานของเบิ้มพันล้านครับ FC ครับ ครับ นะ เป็นหลานของเบิ้มพันล้านนะครับ แม่เขานะครับ น้ำนมดีนะครับ น้ำนมดี ให้ลูกขนาดเบิ่ง 2 เดือนนะครับ 2 เดือน เป็นตาเอาไปไว้นะครับ เป็นตาไปไว้ เพราะว่ามันพัฒนาแล้วนะครับ ลูกมันนะครับ นะครับ เบิ่งเด้อ FC เอ้ยครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ อยากจะมาเปิดให้ FC ที่ หรือ FC ที่ต้องการนะครับ ควายบ้านๆ แต่พัฒนาด้วยลูกมาแล้วนะครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งหน้าตาลูกของเขาครับ ลูกของหลานของเบิ้มพันล้านนะครับ น้ำนมแม่เขาก็ดีนะครับ เบิ่งตูลูอยู่นะครับ เพราะว่าได้แค่ 2 เดือนเองนะครับ 2 เดือนเองนะครับ นี่แม่ของเขานะครับ ได้ลูกสองครับ ลูกแรก ลูกตัวผู้นะครับ ก็น้ำนมดีจังซี่แหละครับ ก็เลยอยากให้ FC ผู้ที่ต้องการนะครับ FC ผู้ต้องการที่จะเอาไปไว้นะครับ เพื่อพัฒนาต่อไป ลูกเป็นลูกตัวแม่นะครับ ลูกตัวแม่นะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ ลูกตัวแม่ ไว้แค่ 2 เดือนนะครับ FC ครับ ลูกของหลานของเบิ้มพันล้านนะครับ เบิ่งเบิ่งนะครับ เบิ่งลูกสาวเขาครับ ลูกสาวเขา ผู้ที่ต้องการราคาเกษตรกรนะครับ ครับ บ่เว้าหลายนะครับ บ่เว้าหลาย สิบอกเบอร์โทรนะครับ ถ้า FC ต้องการนะครับ กดเบอร์โทรก็คือของ อบต. สมบัตินะครับ 084 084 981 3729 ฟังอีกนะครับ 084 981 3729 นะครับ นี่คือเบอร์โทรของ อบต. สมบัตินะครับ ครับ ฝากให้ FC เบิ่งนะครับ ผู้ที่ต้องการราคาเกษตรกร วันนี้ครับ ราคานะครับ ที่เปิดไว้นะครับ 115,000 นะครับ นี่ราคาเกษตรกรนะครับ ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีครับ แม่ของเขาเนี่ยครับ ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ 135 36 นะครับ ลูกแรก ลูกสอง ลูกสามคาท้องนะครับ ลูกสามคาท้อง บ่แม่นสถานะนี้ <laughs> ยังท้องว่างอยู่นะครับ ขอโทษ ขอโทษ FC นะครับ ท้องว่างอยู่ครับ ท้องว่างอยู่ครับ แต่ก็ 2 เดือนแล้วก็ยังขึ้นอยู่นะครับ เป็นสัดแล้ว แต่ยังบ่ได้ทับ FC อยากจะเอาไปพัฒนาต่อพ่อพันธุ์ใหญ่ๆ ที่ใส่เบิ้มหรือที่ใส่ตัวใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้า FC สนใจนะครับ ให้โทรมาเลยนะครับ เร็วๆ เด้อ รีบๆ นะครับ ของดีราคาถูกนะครับ ลูกของเขานะครับ เบิ่งลูกของเขา ลูกของเขาเป็นตาเฮ็ดตูลูกอยู่นะครับ เบิ่งท้าย น้ำนมดีแท้นะครับ น้ำนมดีหลายนะครับ นี่ลูกของเขานะครับ วัยแค่ 2 เดือนนะครับ ให้เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งเด้อ หน้าดี ท้ายดีครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง นี่ครับ นี่วัยแค่ 2 เดือนนะครับ วัย 2 เดือน นี่ลูกสาวนะครับ ลูกสาวของหลานของเบิ้มนะครับ หลานของเบิ้มพันล้าน พ่อเขาเป็นเบิ้ล ลูกของเบิ้ม นี่เป็นหลานของเบิ้มพันล้านนะครับ เร็วๆ เด้อครับ FC ต้องการนะครับ นี่แม่ของเขาสายบ้านๆ แต่น้ำนมดี น้ำนมดีนะครับ สนใจนะครับ ให้รีบโทรเลยนะครับ รีบโทรเลยนะครับ ส่งฟรี ส่งฟรี หนึ่งราคานะครับ 100,000 เท่าไหร่ก็ 15,000 นะครับ 115,000 ครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ส่งฟรีครับ เด้อ ฝาก FC เด้อ ผู้ที่ต้องการไว้ไปเลี้ยงใหม่ครับ ลูกก็พัฒนาแล้ว ถ้าลูกเป็นสาวนะครับ คงที่ตัวใหญ่กว่าแม่ แม่สูง 135 36 นะครับ ครับ 135 36 แล้วก็เบิ่งลูกเขานะครับ ลูกเขาหน้าตาสวย หน้าตาสวย ตูลูอยู่นะครับ เป็นตาเอาไปเลี้ยง แล้วก็เบิ่งท้าย เบิ่งเนื้อ เบิ่งเด้อ ลูกสาวพุ้นน่ะ เป็นตาเบิ่งเป็นลาย เป็นไห้ แม่เริ่มสิเป็นสัดแล้วครับ 2 เดือนนะครับ ก็ต้องการถ้า FC ได้ไป ถ้าได้ไปก็เอาไปใส่ตัวพ่อพันธุ์ใหญ่ๆ ได้เลยนะครับ FC คงที่นั่นเนาะ เอาเบิ่ง ฟังอีกเด้อ เบอร์ติดต่อเด้อ เบอร์ติดต่อ 084 981 3729 นี่แม่เขาครับ นี่แม่เขาเบิ่งให้ดีเด้อครับ บ่มีตำหนิครับ ประกันตำหนิครับ ประกันตำหนินะครับ เบิ่งเล็บเขาก็สวยนะครับ ตาแต้ม มีตาแต้มนะครับ แก้มจ้ำ คอสองอ่องนะครับ คอสองอ่องนะครับ เบิ่งเด้อ FC ครับ ตาแต้ม ตาแต้มหลายนะครับ ครับ อันนี้ครับ เบิ่งแม่เขาอีกทีหนึงครับที่ FC เบิ่งแม่เขาอีกทีหนึงครับ รอบๆ ตัวนะครับ ประกันตำหนินะครับ ประกันตำหนิ ความสูงก็ประกันไว้ 135 แต่มันเป็น 136 บวกไปแล้วครับ แต่ทางประกันไว้ให้ FC เลยนะครับ ครับ สนใจให้รีบๆ โทรมาเด้อครับ ราคาเกษตรกรนะครับ 115,000 นะครับ ต่อได้นิดหน่อย ส่งฟรีครับ 100 กิโลส่งฟรีนะครับ ครับ ติดต่อได้ครับ ฝากไว้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับ FC ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งรอบๆ ตัวอีกทีหนึ่งครับ เบิ่งรอบๆ ตัวอีกทีหนึ่งครับ ครับ ขาของเขานะครับ นมสีเต้ายังไงแล้วครับ นมสีเต้าครับ นมสีเต้า ประกันนะครับ ประกันตำหนิ เบิ่ง แล้วก็เบิ่งลูกของเขาอีกครับ อ่ะ อีหล่า อีหล่า ไป อีหล่า ไป ไป วัย 2 เดือนครับ อีหล่าครับ ร้านนี้เด้อครับ ลูกสาวของ หลานสาวของเบิ้มพันล้านครับ หางดกหางดำ ท้ายดีนะครับ ตัวเมีย ไม่มีตำหนิครับ ครับ นี่หน้าเขาครับ หน้าของ หน้าตาสวยครับ เขาเปิดดีนะครับ กับคอเป็นป้องเป็นป้องเลยนะครับ คอเป็นป้อง ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ ผู้ใดสนใจรีบๆ เด้อครับเด้อ ครับ ครับ นี่แม่ของเขานะครับ อ้าว ครับ คลิปนี้ก็จบแค่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ